รู้ไหมครับว่าไอ้พล็อตเรื่องประมาณว่ามีตัวละครที่เสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดี แต่สุดท้ายแล้วหนังมาเฉลยว่าไอ้นี่นี่แหละ คือตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ไอ้แบบเนี้ยถือว่าเป็นพล็อตคลาสสิกที่เราเห็นกันได้ในหนังทั่วไปเลยนะครับ และยังนิยมใช้กันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันเลยด้วย ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งในหนังฮีโร่ฮะแหม่งั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีตัวละครที่เรารู้จักตัวไหนจากหนังฮีโร่ที่มีนิสัยตอแหล ชอบหลอกฝ่ายตัวเอกให้ตายใจ แต่สุดท้ายแล้วเอ็งนี่แหละ คือผู้ร้ายตัวจริงแบบนี้กันบ้างดีกว่าครับ
อีตอแหล
แต่ก่อนจะไปดูกัน ผมรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยผมโดยการกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ ซึ่งการกดไลค์เนี่ยมันจะช่วยดันช่อง และเพิ่มการมองเห็น และทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ งั้นถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ กับตัวละครที่ผมคิดว่าแฟนหนัง MCU ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักนะครับ กับ Mysterio จาก Spider-Man Far From Home สำหรับ Mysterio หรือ Quentin Beck เนี่ยเรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นตัวร้ายที่สร้างความชิบหายให้กับชีวิตของ Spider-Man เวอร์ชั่นของทอมฮอลแลนด์ได้มากที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้แล้วแหละครับเริ่มจากจัดฉากสถานการณ์ความวุ่นวายต่างๆ โดยการสร้างภาพจำลองของอสุรกายเอเลเมนทัลแล้วก็เล่นละครตบตาแกล้งเข้ามาเป็นฮีโร่เพื่อกอบกู้สถานการณ์ ต่อมาก็สร้างเรื่องโกหก เรื่องแต่งออกอุบายต่างๆ สารพัดเลยแหละครับ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ตามล่าเหล่าอสุรกายเอเลเมนทัลมาจากจักรวาลอื่น เพื่อเข้ามาช่วยเหลือจักรวาลนี้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อหวังจะให้ปีเตอร์พาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนเคลิ้มตามจนไว้ใจ และยอมมอบแว่นที่สามารถควบคุม AI Edith และโดรนของ Stark Industries ให้ แต่สุดท้ายแล้วหนังก็มาเฉลยครับ ว่าเอ็งนี่แหละ คือตัวร้ายที่วางแผนเรื่องทั้งหมดมาตั้งแต่ต้น โดยเควินตินเบคและทีมงานของเขาเนี่ยนะฮะเป็นอดีตพนักงานของ Stark Industries ที่ไม่พอใจในตัวโทนี่สตาร์คครับและต้องการจะขโมยเทคโนโลยีของ Stark มาไว้ในครอบครองแถมตอนจบยังเปิดเผยตัวตนให้คนทั้งโลกรู้อีกด้วยนะครับ ว่าปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยคือสไปเดอร์แมนและยังใส่ร้ายปีเตอร์ว่าปีเตอร์เป็นคนใช้โดรนถล่มเมือง และเป็นคนฆ่าตนทำให้เหตุการณ์นี้ส่งผลมาถึงภาคต่ออย่าง Spider-Man No Way Home จนชีวิตของปีเตอร์เนี่ยวุ่นวายต่างๆ นานา เรียกได้ว่าแสบหนักจริงๆเลยครับสำหรับมิสเตอริโอขนาดที่ว่าตายแล้วยังสร้างปัญหาให้ปีเตอร์ยาวมาจนถึงภาคต่อได้
อีตอแหล
ถ้าพูดถึงตัวแสบๆแล้วก็ตัวละครต่อมาก็ต้องตัวนี้เลยครับกับโลกิทุกวันนี้โลกิก็น่าจะเป็นตัวละครขวัญใจของใครต่อใครไปแล้วนะครับหลังจากที่หนังในจักรวาล MCU เรื่องหลังๆมาโลกิได้กลับใจเป็นคนดีจนได้ใจแฟนๆหนังหลายๆคนไปอย่างล้นหลามแถมได้รับความนิยมถึงขนาดที่ว่าได้มีซีรีส์เดี่ยวเป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะแต่ถ้าย้อนกลับไปใน thor ภาคแรกตัวละครนี้ก็ถือเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อว่าตอแหลได้โล่เลยแหละแหมต่อหน้าบอกรักพี่แต่ลับหลังคืออิจฉาพี่ชายไปหมดเสียทุกอย่างเลยเลยครับเพราะว่าโลกิเนี่ยมักจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นเติบโตมาภายใต้เงาของ thor มาโดยเสมอเลยเริ่มจากโลกินี่แหละครับที่เป็นคนจัดฉากวางแผนทำลายงานขึ้นครองราชย์ของ thor ด้วยการเปิดทางให้ยักษ์น้ำแข็งมาบุกที่แอสการ์ดเพราะอิจฉาที่พี่ชายเนี่ยจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แถมยังยุยงให้ thor ไปเปิดศึกไปบุกหาพวกยักษ์น้ำแข็งที่โยธันฮามอีกด้วยนะครับอันเป็นต้นเหตุให้ thor เนี่ยต้องถูกเนรเทศมายังมิดการ์ดหรือว่าโลกมนุษย์อีกต่างหากแถมหลังจากที่โลกิได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ก็ยังแต่งเรื่องโกหกต่างๆขึ้นมาหลอก thor เพราะไม่อยากให้ thor กลับไปที่แอสการ์ดครับเพื่อให้ตนได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สมใจอยากโดยไม่ต้องมีใครมาขัดขวางเรียกได้ว่าตอแหลได้โล่สมชื่อเทพแห่งการหลอกลวงจริงๆเลยนะครับเนี่ยคนนี้
อีตอแหล
ถ้าพูดถึงเรื่องตอแหลใส่คนที่ไว้ใจเหมือนกันก็ต้องมาดูตัวร้ายตัวต่อไปเลยครับกับตัวร้ายตัวแรกของจักรวาล MCU อย่างโอบาไดอาสเตนหรือไอออนมองเกอร์จากไอออนแมนภาคแรกนั่นเองครับโดยโอบาไดอาสเตนเนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อของโทนี่อย่างฮาวเวิร์ดสตาร์คที่สนิทกันจนเปรียบเหมือนเป็นครอบครัวของโทนี่อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับแต่หารู้ไหมครับว่าลับหลังเนี่ยทำเรื่องสกปรกลับหลังโทนี่ต่างๆมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นจัดฉากเรื่องราวการลักพาตัวโทนี่แอบขายอาวุธให้กับผู้ก่อการร้ายและพยายามจะเขี่ยโทนี่ให้ออกจากบริษัทสุดท้ายแล้วยังพยายามฆ่าโทนี่อีกต่างหากนะครับเพื่อต้องการเครื่องปฏิกรณ์อาร์คที่อยู่ที่อกของโทนี่แหม่ช่างรักกันเหมือนคนในครอบครัวเสียไม่มีจริงๆเลยครับเสแสร้งแกล้งทำดีแต่สุดท้ายก็หักหลังกันได้ลงคอ
อีตอแหล
ถ้าพูดถึงเสแสร้งใส่คนในครอบครัวแล้วเนี่ยก็ต้องตัวละครตัวต่อมาเลยครับกับคุณพ่อตัวร้ายอย่างอีโก้ The Living Planet โดยอีโก้เนี่ยนะครับเป็น Celestial ที่มาในรูปแบบของดวงดาวที่มีชีวิตและที่สำคัญเลยนะครับคือเป็นพ่อแท้ๆของปีเตอร์ควิลหรือสตาร์ลอร์ดนั่นเอง เรื่องมีอยู่ว่าอีโก้เนี่ยได้ว่าจ้างยอนดูให้ไปลักพาตัวสตาร์ลอร์ดมาให้ตน แต่กลับถูกยอนดูเบี้ยวครับ ไม่เอาสตาร์ลอร์ดไปส่งให้ถึงที่ และรับเลี้ยงสตาร์ลอร์ดไว้เอง เพราะยอนดูเนี่ยรู้ดีว่าอีโก้มีจุดประสงค์ร้าย จนทำให้อีโก้เนี่ยได้ออกเดินทางตามหาสตาร์ลอร์ดครับจนพบเข้า จากนั้นอีโก้ก็ได้หว่านล้อมให้สตาร์ลอร์ดเดินทางมาที่ดวงดาวของตน และวางตัวเป็นคุณพ่อที่ดี เพื่อหวังจะหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างดวงดาวต่างๆ จนกระทั่งสุดท้ายเรื่องมาเฉลยว่าจริงๆแล้วอีโก้นี่แหละครับเป็นคนที่ฆ่าแม่ของสตาร์ลอร์ดโดยการฝังเชื้อมะเร็งไว้ที่ร่างกายของเธอ จนเป็นเหตุให้เธอต้องเสียชีวิตในที่สุดแหม่เอารางวัลคุณพ่อตอแหลยอดเยี่ยมไปเลยครับหลอกได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง
อีตอแหล
แหมพูดถึงตัวละครฝั่งมาเวลไปเยอะแล้ว มาดูตัวละครจากฝั่ง DC กันบ้างดีกว่าครับ กับ Reverse Flash หรือ Eobard Thawne จากซีรีส์ The Flash เป็นอีกตัวละครที่ผมไม่รู้จะอธิบายความตอแหลของไอ้หมอนี่ยังไงดีนะครับ เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยเรียกได้ว่าเลวสุดขั้วได้ใจผมไปเลยเลยครับ ซึ่งเอ็ดบาร์ดทอนนี่แหละครับเป็นคนที่สร้างสถานการณ์ต่างๆ เริ่มจากทำให้เครื่องเร่งอนุภาคระเบิด จนทำให้พระเอกมีพลังขึ้นมา โดยเขาจงใจสร้าง The Flash ขึ้นมาก็เพราะต้องการขโมยพลัง Speed Force ของแบร์รี่เพื่อใช้มันกลับไปยังอนาคตครับ โดยเขานั้นวางแผนต่างๆมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วด้วย และวีรกรรมเนี่ยเยอะมากๆเลยแหละครับ เริ่มจากการปลอมตัวและสวมรอยเป็นดร.แฮร์ริสันเวลส์โดยการใช้เทคโนโลยีจากอนาคตเปลี่ยนใบหน้าของตัวเองให้เหมือนกับดร.เวลส์แต่จริงๆแล้วไอ้หมอเนี่ยมันฆ่าดร.เวลส์ตัวจริงตายไปตั้งนานแล้วด้วยครับ หลังจากแบรี่ฟื้นขึ้นมาจากโคม่าและได้พลังมา ทอนก็หลอกทำดีกับแบรี่ต่างๆนานาสารพัดเลยนะครับ เพื่อพัฒนาความเร็วให้แบรี่จนสามารถเข้าถึง Speed Force ได้ หารู้ไหมครับว่าทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพียงเพราะต้องการขโมยพลังของแบรี่มาเป็นของตัวเอง และที่หนักที่สุดเลยนะครับคือไอ้หมอนี่นี่แหละที่เป็นคนฆ่าแม่ของแบรี่อเลนทำให้พ่อของแบรี่ต้องติดคุก จนกลายเป็นปมฝังใจแบรี่ไปตลอดทั้งเรื่อง ยาวมาจนทุกซีซั่นเลยเลยครับแหมแล้วถ้ายิ่งไปตามในซีรีส์ตอนย่อยๆต่างๆนะวีรกรรมความตอแหลเนี่ยเยอะจนไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆเลยเลยครับสำหรับคนนี้เอาจริงๆไอ้ speedster ที่มันตอแหลตอแหลทรงเนี้ยก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับในซีรีส์ The Flash ที่เข้ามาหลอกทำดีด้วยแต่จริงๆแล้วมีจุดประสงค์ร้ายอย่างเช่นซูมหรือว่า Hunter โซโลโมนอีกตัวเนี่ยแต่คลิปนี้ขอพูดถึงเอ็ดบาร์ดทอนคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเป็น speedster เหมือนกันเดี๋ยวจะมีหลายตัวเกินไป
อีตอแหล
พูดถึงซีรีส์ DC ไปแล้ว ขอพูดถึงตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่มันตอแหลตอแหลในหนัง DC กันบ้างแล้วกันนะครับ ตัวละครต่อมาต้องตัวนี้เลยครับ กับมิเรนดาเทตจาก The Dark Knight Rises สาวสวยลุกมาดดีที่ทำท่าทำทีเข้ามาตีสนิทกับบรูซเวนเพื่อเสนอโครงการพลังงานสะอาดเพราะอยากจะช่วยโลก และเสนอตัวเข้ามาช่วยเรื่องทุกอย่าง ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะมาเฉลยว่าจริง ๆ แล้วเธอนี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด โดยเธอมีชื่อจริง ๆ ว่าทาเลียอัลกู หรือเป็นลูกสาวของราสอัลกูนั่นเอง เป็นเด็กสาวที่หนีออกมาจากคุกได้ จากตอนแรกที่หนังเนี่ยแกงเรามาโดยตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ คิดว่าเป็นเบนมาตลอดเลยที่หนีออกมาจากคุกได้ โดยทาเลียเนี่ยมีเป้าหมายที่จะสืบทอดงานของพ่อเธอให้สำเร็จครับ โดยการทำลายเมืองก็อตแทมแม่ตอแหลซะเนียนจริงๆแหละแม่คนนี้เพราะขนาดแบทแมนที่ว่าฉลาดแล้วฉลาดอีกเนี่ยยังโดนเธอหลอก หลงเชื่อซะหัวปักหัวปั๊มเป็นไงล่ะโดนแทงเขาให้
อีตอแหล
พูดถึงตัวร้ายเนียนๆเนี่ยขอย้อนกลับไปหนังมาเวลอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ผมลืมตัวนี้ไปเลยกับอากาตาฮาร์กเนสครับอากาตาฮาร์กเนสเนี่ยเป็นแม่มดผู้ซึ่งแฝงตัวเข้ามาในเฮกซ์นะครับที่วันด้าแม็กซิมอฟหรือว่าสกาเลตวิชเนี่ยสร้างขึ้นมาในเมืองเวสต์วิลเพื่อวางแผนที่จะชิงเอาพลังของวันด้ามาเป็นของตัวเอง โดยเธอได้เสแสร้งแกล้งทำเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีในชื่อแอกเนสเพื่อเข้ามาตีสนิทและสร้างสถานการณ์ต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างควิกซิลเวอร์หรือปิเอโตแม็กซิมอฟตัวปลอมขึ้นมาหลอกวันด้าให้หลงเชื่อแม่ไม่ใช่แค่หลอกได้เฉพาะแค่วันด้านะครับหลอกคนดูอย่างเราได้ด้วยแหละ นึกว่าแบบควิกซิลเวอร์มาจากจักรวาล Fox มาอยู่ MCU ซะแล้วอีกนะครับเนี่ยหรือจะเป็นการปั่นหัววิชั่นให้เดินทางออกจากเฮกซ์และฆ่าสปาร์กี้หมาของบิลลี่และทอมมี่ รวมถึงเหตุการณ์ผิดปกติต่างๆ ที่ทำให้วันด้าเนี่ยเริ่มสงสัยเลยครับว่ามีคนที่เข้ามาแทรกแซงเรื่องราวที่เธอกำลังสร้างขึ้นมา ก่อนที่ผลสุดท้ายอากาตาฮาร์กเนสจะเปิดเผยตัว และได้จับลูกๆของวันด้ามาเป็นตัวประกันครับ เพื่อบังคับให้วันด้ามอบพลังให้กับเธอ เสแสร้งแกล้งทำมาเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดี แต่จริงๆแล้วมีจุดประสงค์ร้ายขนาดนี้แหมเอาตำแหน่งเพื่อนบ้านจอมตอแหลไปครองเลยครับ
อีตอแหล
ต่อไปมาดูตัวละครวายร้ายจากหนังฮีโร่ที่ไม่ได้มาจาก comic ของ Marvel หรือ DC กันบ้างดีกว่านะครับ ได้แก่อีไลจาไพรส์หรือมิสเตอร์กลาสผู้คลั่งไคล้ในการ์ตูน comic ซูเปอร์ฮีโร่และเชื่ออย่างฝังหัวมาตั้งแต่วัยเด็กแล้วนะครับว่าซูเปอร์ฮีโร่หรือผู้มีพลังพิเศษเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังสือการ์ตูน แต่มีตัวตนอยู่ในโลกแห่งความจริงอีกด้วย โดยเขาได้แนะนำให้เดวิดดันได้รู้ตัวว่าจริงๆแล้วเดวิดดันเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นซูเปอร์ฮีโร่จนเดวิดได้ออกไปปฏิบัติการช่วยเหลือคน ก่อนที่สุดท้ายหนังเนี่ยจะมาเฉลยว่าที่ผ่านมาอีไลจาไพรส์เนี่ยแหละครับที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุร้ายแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินตก โรงแรมไฟไหม้ รวมถึงอุบัติเหตุรถไฟที่เดวิดโดยสารมาตกรางทำให้คนเสียชีวิตไปมากมาย โดยที่ก่อเหตุไปเพียงเพราะต้องการตามหาซูเปอร์ฮีโร่หรือผู้มีพลังพิเศษก็เท่านั้นเองครับ เนียนให้คำแนะนำช่วยเหลือพระเอกมาตลอดทั้งเรื่อง แต่สุดท้ายเองนี่เองที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด
อีตอแหล
ก็พูดถึงตัวบุคคลกันไปเยอะแล้วนะครับ ขอพูดถึงฮีโร่ตอแหลตอแหลที่เป็นกลุ่มหรือเป็นทีมกันบ้างดีกว่านะครับ กับทีม The Seven จากเรื่อง The Boys อย่างพวก Homelander A-Train หรือว่า The Deep อะไรพวกนั้นนะครับคือในเรื่อง The Boys เนี่ยซูเปอร์ฮีโร่มันเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ให้แก่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Vought เลยจำเป็นจะต้องสร้างภาพลักษณ์ให้แก่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้ว่าเป็นคนดีเลิศเลอของสังคม เป็นบุคคลสูงส่งบุคคลตัวอย่างเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม แต่จริงๆแล้วไอฮีโร่พวกนี้เลยครับที่มันจอมปลอม โกหกทั้งเพ และเห็นแก่ตัวมากๆ แกล้งทำเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วตอแหลขั้นสุดแบบไม่มีชิ้นดีเลยเลยครับทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง ถ้าจะให้สาธยายความชั่วของไอทีมฮีโร่ทีมเนี้ยผมพูดได้ทั้งวันเลยนะครับ แต่นั่นแหละครับมันคือความสนุกของซีรีส์ The Boys ที่จะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าซูเปอร์ฮีโร่ในอุดมคติที่คุณคาดหวังให้เขาเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเลวทรามซะยิ่งกว่าเหล่าร้ายเสียอีก แต่จริงๆก็ยังมีสมาชิกบางคนที่เขาเป็นคนดีนะครับ อย่างเช่น Starlight กับ Queen Maeve อะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็ขออนุญาตเรียกรวมๆว่า The Seven เนี่ยเป็นฮีโร่จอมตอแหลไปเลยแล้วกันนะครับ
อีตอแหล
ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ผมขอแถมหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะตัวละครนี้ไม่ได้มาจากหนังหรือว่าซีรีส์ฮีโร่แต่อย่างใด แต่รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมันตอแหลดีครับ และคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก เลยขออนุญาตเอามานำเสนอในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาเป็นตัวละครที่มีความสำคัญมากอีกตัวหนึ่งในจักรวาลของ Star Wars เลยครับ กับจักรพรรดิพาวาทิน หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามดาร์ธซีเดียสเรื่องต้องย้อนกลับไปใน Star Wars Episode 1ถึง Episode 3เลยครับ ตอนนั้นพาวาทีนเป็น Sith Lord ที่ได้แฝงตัวเข้ามาเล่นการเมือง โดยเริ่มจากการเป็นวุฒิสมาชิกของสาธารณรัฐมาก่อนครับ ก่อนที่ต่อมาจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นสมุหนายก โดยตลอดเวลาที่พาวาทีนดำรงตำแหน่งนี้ เขาคอยชักใยเรื่องราวต่างๆ อยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ แบบที่ไม่มีใครรู้เลยเลยครับ และคอยยุยงปั่นหัวตัวละครต่างๆ ในเรื่องอยู่เสมอมา เพื่อแผนการสุดยิ่งใหญ่ที่จะปกครองกาแล็กซี่ จนเมื่อหมากทุกตัวในแผนการดำเนินมาถึงจุดเผด็จศึก เขาก็ได้เปิดใช้คำสั่ง Order 66 ในการกวาดล้างเจไดทั่วทั้งจักรวาล และได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองกาแล็กซี่ในที่สุด ซึ่งนอกจากจะมีพลัง Force ด้านมืดที่มหาศาลแล้วพาลพาทีนก็จัดว่าเป็นตัวละครที่มีความฉลาดเป็นเลิศ และตอแหลขั้นสุดอีกตัวหนึ่งในจักรวาล Star Wars เลยก็ว่าได้ครับแสร้งทำเป็นคนดีมาตลอดทั้งเรื่อง แต่ใครจะรู้ล่ะว่าเอ็งนี่แหละที่โคตรจะร้าย
อีตอแหล
และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครสุดตอแหลที่แกล้งทำเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเลยแหละครับ และถ้ามีตัวละครไหนที่ผมได้ให้ข้อมูลผิดพลาดไปประการใดยังไงก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแหมและเพื่อนๆเลยครับคิดว่ามีตัวละครไหนอีกบ้าง ที่บทถูกวางมาให้เขาและเธอเนียนมาเป็นคนดี แต่สุดท้ายแล้วเป็นตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดแบบนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเผื่อผมจะตกหล่นตัวไหนไป เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันไปใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe ช่องของผม ก็อย่าลืมกดให้หน่อยนะครับ เบาๆคนละหนึ่งทีเป็นกำลังใจให้ผมนะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ